เพิ่นหูอยู่ว่าเพิ่นเอาลูกศิษย์มาลงท่านมาพอสิ
ส
วัสดีครับพี่น้อง
อย่าโกน
สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาสวนเกษตรนาดี นี่มื้อนี้พามากิน
กินโพน
กินโพน อันเครื่องในหมู
หามีผู้ซื้อ
เครื่องในหมูต้มพี่น้อง
กินโพนดิบว่ะ
เครื่องในหมูต้มเปื่อย
ว่าเดี๋ยวดินไปลงไว้ก่อน
ว่าเรามาคุยกันแน่
แซ่บๆครับผม
เอาดินไปลง
มามาพี่น้อง
ข้างหน้าแม่นบ่หาเขา
มากินน้ำกัน
จูเจ้าจัก
หาเขามา
แจ่วก็มี
จูสุกจูสุกบ่แม่นจูดิบ
บ่แม่นจังซั่น
เอาซอยไปเลย
ขาย20คือเขา
จูสุกเด้อว่ามันจูดิบ
ขาย20
น้ำจิ้มเลยเหล่าขาว
อ่ะ <laughs> น้ำจวดน้ำตาพี่เพชร
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้น้ำตาพี่เพชรครับพี่น้อง
เพื่อหยังเพื่อเฮาต้องรักษาฐานลูกค้าเฮาผู้ใดบ่ซื้อบ่เป็นหยัง
ได้หรอ
สวนเกษตรนาดีขาย20 บาท
เกิดมันเหี่ยวก็มาใหม่
แต่ว่าลูกค้าขาย15 บาท
นี่แนวคีบของ
สวนเกษตรนาดี
ผู้ใดมาซื้อโดน20
เขาบอตัดราคา
นี่
แม่นครับถูกต้อง
นี่เจ้าของ
รักกัน
เอาละหม้อนี่
คุณเห็นแนวคีบเนี่ย
นี่นะครับผมเจ้าของสวนเกษตรนาดีเพิ่นเสียจริง
ข้างหลังน่ะ
เขาบอกว่าน้ำปลาจะอีกทำไม
หาแนวขีดมาแนวขีดไอ้ลาบแนวขีดแข็งไหมอาหารมันบ้านหรือเปล่า
ลงนี่
อาหารไหนลาบไม่ได้ค่ะ
เล็กคีบเล็กคีบ
นี่เนี่ยยืนเป่าได้ยังวะ
อันนั้นก็
รูปเดียวผู้ใดก็ขายได้ครับในบ้านเฮาขายได้เลย
อันนั้นก็ผู้นำหมู่บ้าน
แน่จูไป
ผู้ใหญ่โจผู้ใหญ่โจบ้านน้องหอมครับผม
อยู่นั่นไหนแล้วหนึ่งจูกับปาก
ไปตัดต่อเอาที่ล่ะ ถ่ายเป็นคลิปสั้นก่อนเดี๋ยวตัดต่อเอา ตัดต่อเดี๋ยวค่อยลง
เปรี้ยวได้
อันนี้อะไรบ่แซ่บบ่เฮ็ดใส่ตัว
ขาดนัวขาดนัว
ขาดนัวกับน้ำปลาห่อนตัวขาดนัว
ลาบนี่ลาบนี่เห็นแต่ว่าลาบ ลาบยโสลาบอุดร
แต่ว่าหน่วยนิดเดียว
ลาบกาฬสินธุ์เห็นอยู่ ลาบอุดรเนี่ยบ่เห็นเลยเดียว
อันนี้ลาบยัง
ขอนแก่น
ลาบอุดร
ลาบขอนแก่นบ่เห็นอยู่ในป้ายบ่มีเลยมีแต่ลาบลาบอุบลลาบยโส
อันนี้
ลาบกาฬสินธุ์เนี่ยบ่
อันนี้ลาบนาดี
อันนี้ลาบอุดร
มีหรอลาบลาบสูตรอุดร ลาบหมู
หมูอยู่มัน
บ่แซ่บหรอไปหาหมอหาเด้อ
นี่มาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยอุดมสมบูรณ์
มันต้องใส่ซอส
เอามาจัดไปอึ้ง
ซอสมาซอส
แซ่บดี
จัดไปจัดไปบัด
ตาทานมายังเหลือกินบ่อย่าง
เลยกินเลยกินเลยกิน
จัดไปบัดโอ้ยผู้ใดพี่น้อง
เขายืนกินเลยบ่เย็น ยืนยังกินเลยบ่เย็น เขายืนกินแล้วนี่เลยบ่
อ๋ออยากไปเล่นสลัด
สวนเกษตรยืนกิน
สวนเกษตรยืนกิน
กินบ่กินพริกกระโดด
ได้ลูกนั่นบ่
พยาบาลลองเบิ่ง มาลองเบิ่งนี่ เปิดทางมาแล้ว
กูเราสดสดสด
เอาจัดไปครับผมแซ่บ
ดีกว่าของ
แซ่บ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 
แซ่บก็ของอาหารหมดตัวนี้
เนี่ย
โอ้ย นี่แหละครับผมบรรยากาศ
กินบ่เป็น
บรรยากาศบ้านๆเฮา
ต่อไปเห็นวินเห็ดของน้ำไว้บริการพี่น้อง
เฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดอยู่ บ่ต้องยากบอกบ่ต้องยากว่าถ้าบอก
พวกเขา
ว่าสุกอ่ะ
สุกแล้ว
บาท2 บาท
มืดมืดอยู่
ตัวนี้ตัวข่อยขัวแล้วตัวนี้ก็ขัวแล้วแต่ว่าไทยเลียดจะถามข่อยดิ
บางคนก็ว่า
แม่
โอ้ย
จังซั่นจังซี่
แต่ว่าเพิ่นว่าเงินขั้นดิบ
แวะมาหา
ขั้นเดียวไปขัวแล้ว
ดิบนี่บอก
ได้เบิด
สิแอแหละไปปากโอ้
เดี๋ยวจับ
ตัวข่อยนี่ล้วนแล้วจะมาไทยเลียดทีหลัง
เลย
เออแต่ถามข่อยดิ
บ่เศร้าผมหรอก
เนื้อนั่น
เขาบ่แพ้บ่เศร้าผม
บ่เศร้าครับ
พี่เราจะได้
บ่เศร้า คันบ่เด็ดอีหลีนี่ใส่หมู
โอ้ยมาตายเอาคนกินเหล้าที่หนัง
บางคนว่าได้กินเหล้าคนกินเขาว
เอาเลยครับเอาตัก
บ่เอาไปพ่อใหญ่เดี๋ยว
คือไปขัวแล้วมันตัวน้ำห้อนแล้วคือเอาเลือดใส่
เบิ่งเบิ่งคน
เจ้าว่าเลือดเพิ่นว่าดิบมัน
บ่ดิบครับ
สุกมั้ย
เลือดกินได้เลย
เลือดของตัวน้ำห้อน
สุดยอดตัวน้ำฮ้อนแล้ว
เลือดของตัวน้ำห้อนท่านบ่แดงกว่านี้
เอาคือบ่เอามันเบิกกว่าเงินนี่
เที่ยวข่อยไป
ค่าจะทาย
มันหลาย
บ่ได้มาผมอ่ะ
ไม่แม่นบ่มีค่ะเอาเพิ่นมาเอาบักอันนั้นบอกไปแม่
อยู่คาค่ะ เอาเลยค่ะยกขึ้น
เอาค่าได้กิน
รถเลย
ลูกค้ามาเอาอยู่ค่าบาทนี่ <laughs> ไปเสียติ้ง <laughs> สวนเกษตรนาดีครับผม <laughs> จำหน่ายพันธุ์ใหม่เบิดซื้อแนวกันละค่าได้กินลูกค้ามาเอา
สุกหมดเด้อ
ลูกค้ามาเอาพันธุ์ใหม่
เนี่ยจะว่าแซ่บบ่
ข้าตะไลอยู่หั่น
สุกอีหลีคน
กิน
สุกอีหลีเพราะว่าเฮ็ดสุกหมด
โอ้ยก็เฮ็ดถูกก็ใส่เลือด
ใช่เลือดเลือดกับสุกแน่เลือดของตัวน้ำห้อนสามเที่ยวคนปั้นเลือดเป็ดแม่เลยแบบเลยไปเฮ็ดแบบเป็ดเลยเด้ตัวน้ำห้อนเอาให้
เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง
บ่แม่นผีตองเหลืองเนี่ย
โอ้ยอันเขาเอิ้นปอบหยิบ เขาเอิ้นปอบ
พี่เอิงเอาแม่
เอิ้น
แต่เดี๋ยวมันข้าวเลย
นั่น อันเพิ่นผู้นั้นคักกูมู
เขาข้ามยังไงยืนไปข้ามยังไงเดี๋ยวให้มันทายนี่
ให้พ่อใหญ่โจ้
คุยนี่เราทำท่าคุยยังสิเคลื่อนบ้าเท่าหรือไหม
เออ
เออเดี๋ยว
อ่ะปากกว้าง
เบาอึง
เขียนนิดนึง
เบาอึงเบาอึง
เออเบา
เบาอึงได้ดิมันเบาเท่า
บ่าวอึ้งจัดไป
เออ
เออ
ได้ไหม
บ่าวอึ้งจัดไป
มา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 พี่น้อง
เขาเบิ่ง
มากิน
ว่าเท่าจะรวย
ลาบเลือด
ต่างบ้านแล้วมึงไง
บ้านนี้เขาสิเบิ่งบ่าวอึ้ง
ปวดหัวน้ำมันเหรอ
เอาบ่าวอึ้ง
ลาบเลือดซกเล็กหมูอ่ะ
ลาบเลือดสุกเด็กหมู
ลาบตัวนี่
กินกันได้ตากล่อง
10 บาท
ตากล่องมากินกัน
ครับผม
ตากล่องมากินมากินเขา
ครับผม
ได้ตากล้องข้าจับกล้องอยู่
โอ้ย แนวน้ำตาผีเผ็ด
เอาตากล้อง ตากล้อง
เอาก่อน เอาก่อน
เจ้าสิไปขายลูกชิ้นบ่หมด นั่งเต็มพร้อม
มาโรงทานตอนนั้น
โอ้ย
เกี่ยวเลย เราถ่ายแล้ว โอเคเลยมื้อนี้ เนี่ย
อ่ะ ไว้สักวันครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้กะ พี่น้องมากะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอึ่ง เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปไต่อึ่ง บ่ไต่ดอกบ่าวอึ่ง
บ่ มื้อแลงสิพาเรากินต้มไก่ว่ะ
บ่ไต่ดอกบ่าวอึ่ง ไต่อึ่ง ไต่อึ่ง
เคลียร์บ่พอซ้ำ เคลียร์ไปพอแล้วซ้ำ
เดี๋ยว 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 ต้มเบิ่งเดี๋ยวจะให้เอาเขามาโต
เดี๋ยวสิให้เป็นพระเอกประจำช่อง ขอบคุณทุกๆการติดตามครับ สวัสดีครับ